สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะไปเริ่มกันใน ชั่วโมงที่ 5 นะครับใน แป๊บนึงนะลูกครูเติ้ลกดผิด โอเคในชั่วโมงที่ 5 นะครับ เป็นในหน่วยที่ 3 อยู่นะครับเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นบทที่ 1 เนาะเราก็จะไปดูกันในเรื่องของการจัดบ้านเรือนให้ถูกสุขลักษณะครับนักเรียนถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าครับ กดผิดอีกแล้วอันนี้โอเค คำถามแรกเลยนักเรียนที่นักเรียนจะต้องช่วยครูเติ้ลตอบ ว่า บ้านที่น่าอยู่ควรมีลักษณะอย่างไร ลองคิดภาพสิลูกว่า บ้านที่ เรา แบบว่าใฝ่ฝันเอาไว้เลยนะควร มันจะมีลักษณะอย่างไรเป็นอย่างไรเนาะ พร้อมแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนลองตอบดูครูเติ้ลเว้นระยะเวลาให้ตอบไปเลย
One eternity later.
โอเค ลองสำรวจกันดูนะครับว่าสิ่งที่นักเรียนตอบจะ สอดคล้องกับครูเติ้ลหรือเปล่าหรือว่าใกล้เคียงกับครูเติ้ลหรือเปล่านะครับหรือว่าบางคนแบบโอ้โหเหมือนครูเติ้ลเป๊ะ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 ทุกคำเลยนะครับลองดูกันพร้อมนะครับ บ้านที่จริงๆเนี่ยบ้านเนี่ยก็เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหมครับเป็นที่พักผ่อนนะครับดังนั้นเนี่ยการจัดบ้านให้มันถูกสุขลักษณะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้คนที่อยู่ในบ้านทุกๆคนนะครับมีสุขภาพที่ดี เนาะ เพราะฉะนั้นบ้านที่ถูกสุขลักษณะเป็นอย่างไรล่ะนะครับข้อแรกเลยภายในบ้านเนี่ยจะต้อง สะอาดลูก เป็นระเบียบ เนาะนี่คือสิ่งที่ โรงเรียนเนี่ย พยายามจะปลูกฝังให้นักเรียน ทำไมนักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนต้องทำเวรใช่ไหมครับทำไมตอนเช้านักเรียนเราจะต้องไป ช่วยกันทำจิตอาสาในการ ดูแลความสะอาดในพื้นที่บริการของตัวเองใช่ไหมครับ เพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเองเนาะแล้วเรากลับไปบ้านเราจะได้ย้อนกลับมาดูบ้านของเราให้มันสะอาด เรื่องที่2ลักษณะที่2คืออากาศก็จะต้องถ่ายเทเป็นไงครับสะดวกใช่ไหมครับในบ้านเนี่ยก็จะต้องมีหน้าต่างมีประตูนะครับเปิดหน้าต่างเปิดประตูให้อากาศนั้นถ่ายเทได้สะดวกนะครับและที่สำคัญเนี่ย ข้อต่อไปก็คือจะต้องมีแสงส่องถึงด้วยนะครับไม่ใช่บ้านเนี่ยทึบมืดสนิทเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของห้องน้ำนะครับต้องสะอาดไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็บริเวณบ้านนะครับก็ต้องสะอาดนะครับไม่เชอะแฉะเนาะ แล้วก็ ถ้า มีสัตว์เลี้ยงก็ต้องมีที่อยู่ให้เขาเนี่ยเป็นสัดส่วนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของบ้านที่ถูกสุขลักษณะเลยเนาะ คำถามต่อไปเราไปดูกันว่าครูเติ้ลจะถามอะไร อ่ะนักเรียนมีวิธีจัดห้องนอนให้ถูกสุขลักษณะอย่างไรป.4 แล้วนะครับบางคนเนี่ยนอนห้องส่วนตัวแล้วก็มีนะแต่บางคนนอนกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่จัดใช่ไหมครับ ตื่นมานี้ยังไม่เฉลยเนาะนักเรียนมีวิธีการจัดห้องนอนให้ถูกสุขลักษณะอย่างไร พร้อมแล้ว นิดหนึ่งนะครับพอเวลาครูเติ้ลบอกให้เว้นระยะเวลาให้ตอบเนี่ยก็คือนักเรียนต้องพูดออกมาเนาะเพื่อที่จะได้คิดตามแล้วก็เป็นการส่งเสริมทักษะในการสื่อสารของนักเรียนด้วยนะครับบางคนเก่งนะแต่ว่า พอเวลาให้พูดให้สื่อสารให้อธิบายให้นำเสนอเงี้ยหนูจะทำไม่ได้เพราะว่า อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้นำเสนอเนาะเพราะฉะนั้นใช้โอกาสตรงนี้แหละลูก นะพยายามพูดออกมา ไม่ว่ามันจะผิดมันจะถูกอันนั้นเอาไว้อีกเรื่องนึงนะครับแต่สิ่งที่นักเรียนจะต้องฝึกคือพยายามพูดออกมาพยายามแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมานะครับโอเคพร้อมแล้ว อ่ะมีวิธีการจัดอย่างไรคุณเว้นระยะเวลาให้ตอบนะครับ
One eternity later.
โอเคน่าจะตอบกันทุกคนแล้วนะครับ คือห้องนอนเนี่ย จริงแล้วในบ้านนะครับ ห้องที่เราใช้ชีวิตกับมันมากที่สุดเนี่ยครูเติ้ลว่าน่าจะเป็นห้องนอนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีอากาศถ่ายเทเป็นไงครับ ถ่ายเทได้สะดวกนะครับ แล้วก็ต้องไม่อับชื้นด้วยเราสูดอากาศเข้าไปถ้ามันเป็นอับชื้นขึ้นมาเนี่ยมันก็ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจของเรานั่นเองนะครับ ใครตอบคล้ายๆกับครูเติ้ลบ้าง ปรบมือให้เลย ต่อไปไปดูข้อต่อไปกันดีกว่า ชึบชึบ นักเรียนมีวิธีการจัดห้องอะไรนี่อันนี้ห้องอะไรอันนี้ห้องอะไรห้องครัวนั่นเองนะครับมีวิธีการช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลห้องครัวหรือจะจัดห้องครัวอย่างไร ลองตอบกันมานะครับว่าหรือว่าห้องครัวเนี่ยมันควรจะมีคุณลักษณะอย่างไร ควรแบบไม่ต้องมีหน้าต่างไหมเอาแบบปิดมิดชิดเลยเวลาทำกับข้าวจะได้กลิ่นหอมจะได้อยู่นานๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าลองตอบกันมาดูครูเติ้ลชวนให้หลงทางซะอย่างนั้น พร้อมแล้วลองตอบนะครับ
One eternity later.
โอเค ห้องครัวนะครับนักเรียนก็อย่างที่บอกนะเวลาทำกับข้าวนะครับมันก็จะต้องเป็นห้องที่มี การระบายอากาศ ได้เนาะสามารถระบายอากาศได้แล้วก็ระบายกลิ่นต่างๆได้ดีนะครับแล้วก็ต้องมีถังขยะนะครับถังขยะในห้องครัวก็จะต้องมีฝาปิดมิดชิดเพื่อป้องกันการรบกวนจากสัตว์ต่างๆนักเรียนคิดว่าสัตว์อะไรจะรบกวน หนูใช่ไหมครับแมลงสาบมดอะไรพวกนี้นะครับก็มีฝาปิดเนาะก็จะได้ช่วยป้องกันสิ่งต่างเหล่านี้ได้นะครับเราไปดูห้องต่อไปกันเลย ชึบห้องอะไรอ่ะ โอ้ยคำมาแล้ว อันนี้คือห้องอะไรครับห้องกินอาหารนะครับนักเรียนจะมีวิธีการจัดห้องกินอาหารอย่างไรให้ถูกสุขลักษณะครับพร้อมแล้วลองตอบกันดู
One eternity later.
ห้องกินข้าวเนาะห้องกินข้าวบางคนก็จะอยู่ในห้องครัวนะครับ วิธีการก็คือ มันต้องสะอาดเนาะเพราะว่าเป็นห้องที่เราใช้รับประทานอาหารแล้วก็ ไม่ควรอยู่ไกลจากห้องครัวใช่ไหมครับไม่งั้นพอไปทำกับข้าวเสร็จต้องยกแล้วก็เดินไปไกลเลยนะครับกินเสร็จก็ต้องเก็บก็เดินไกลอีกเพราะนั้นต้องอยู่ใกล้ๆกับห้องครัวนั่นแหละครับบางทีก็อยู่ในห้องครัวเลย ก็ดีนะครับ แล้วแต่เนาะแต่สิ่งสำคัญเลยคือต้องสะอาดนั่นเอง ต่อไป ห้องอะไรห้องอะไรครับอันนี้ห้องอะไรเนาะห้องน้ำนะครับนักเรียนมีวิธีจัดห้องน้ำห้องส้วมอย่างไรให้ถูกสุขลักษณะครับ ลองตอบกันมา
One eternity Later.
โอเค จัดยังไงครับ วิธีการคือสำคัญมากเลยนะครับเพราะนักเรียนห้องน้ำเนี่ย เพราะว่า มันเป็นที่ที่เราใช้ในการชำระล้างสิ่งสกปรกออกไปใช่ไหมครับขับถ่ายของเสียนะครับเป็นที่ที่เราใช้เป็นห้องที่ พอออกจากห้องนั้นมาเราจะสะอาดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลให้ถูกสุขลักษณะนะครับต้องเป็นห้องที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับแล้วก็ไม่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ยก็ การที่มันจะสะอาดการที่มันจะไม่ส่งกลิ่นเหม็น ที่สำคัญคือเราต้องดูแลมันเป็นประจำนั่นเองนะครับ ต่อมา หมดแล้วเนาะก็ในคาบนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดบ้านเรือนให้ถูกสุขลักษณะนะครับ ก็มีหลักการ อยากจะเสริมสักนิดนึงนะครับเป็น4หลักการสำคัญในการจัดบ้านเรือนให้ถูกสุขลักษณะนะครับนักเรียน จากที่ครูเติ้ลพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าเราลอง ประมวลดูนะครับลองสรุปดูก็จะได้4หลักการนี้แหละครับคือ เราก็จะต้องจัดตามความต้องการพื้นฐานของร่างกายนะครับเช่น การระบายอากาศที่เหมาะสมเนาะเพราะว่าเราเนี่ยใช้ ร่างกายของเราเนาะต้องหายใจอยู่ตลอดเวลาถ้าเราหายใจเอาอากาศดีอากาศถ่ายเทที่สะดวกเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานเป็นปกตินะครับแล้วก็จัดตามความต้องการของจิตใจแล้วก็สังคมมีความสะอาดความเรียบร้อยจัดตาม ผู้อยู่อาศัยนะครับปลอดภัยจากโรคติดต่อนะครับเช่นมีน้ำมีอาหารที่สะอาด หรือว่าจัดให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยมีความปลอดภัยจากอุบัติภัยเช่นอัคคีภัยไฟดูดสารเคมีต่างๆเหล่านี้นะครับมนุษย์เป็น สัตว์ที่ ต้องการความปลอดภัยนะครับ ดังนั้น4หลักง่ายๆนี้เอาไปเป็นแนวทางได้ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเท่านี้นักเรียนอย่าลืมไปทำ แบบทดสอบเนาะอย่างนี้เนี่ยบางคนทำย้อนหลังนักเรียนกดเข้าไปที่โน้ตได้นะครับ กดเข้าไปที่โน้ตเนี่ย มันก็จะมีบทเรียนที่ครูเติ้ลโพสต์เอาไว้นะครับ อันนี้ครั้งก่อนนู้นนะครับเป็นป.4 ตอนที่4ใช่ไหมครับเดี๋ยวในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีตอนที่5ขึ้นมานะครับใครที่เข้าไปเรียนย้อนหลังก็กดเข้าไปตามลิงก์ครูเติ้ลเคยให้ดูแล้วเนาะคงไม่ต้องกดให้ดูอีกเนาะ นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปทำกันนะเป็นคะแนนให้กับนักเรียนในการวัดและประเมินผลนะครับ ทำย้อนหลังได้ตลอดเข้าไปที่ www ครูเติ้ลก็ได้เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของตรงนี้แล้วกันสำหรับคาบนี้เนี่ยน่า จะหมดเท่านี้เนาะแต่ก็ อยากจะฝาก ตรงนี้นะครับคือQR code Line Facebook ด้านบนนี้นะครับ นักเรียนก็จะเห็นเนาะ เว็บไซต์ต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ ช่องทางตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปสอบถามแล้วก็เข้าไปเรียนย้อนหลังได้นะครับ เผื่อใครไม่สามารถเรียนตามเวลาหรือบางทีหาลิงก์ไม่เจอนะครับ ช่องทางต่างครูเติ้ลได้เคยอธิบายไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน ครั้งหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ